สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ในบรรยากาศยามเช้าที่แสนจะสดใสนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านะคะก็ฝนตกนะคะปรอยๆ ตอนประมาณตีห้าหรือหกโมงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มีอะไรดีๆ มาฝากทุกๆคนอีกแล้วค่ะ ก็คือ วิธีการเล่น Facebook บน Android อีกวิธีหนึ่งที่จะไม่ให้ค้างนะคะ อันนี้ หลายๆคนก็เอออยากจะใช้ TalkBack ในเครื่องไม่อยากใช้ Commentary Screen Reader นะคะ เพื่อแอบ Facebook แอปเดียวเนี่ย โอ้โห เราถึงกับต้องเปลี่ยน Screen Reader เลยหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เล่น Facebook ได้ในโทรศัพท์ Android โดยที่ไม่อืดนะคะ ไม่อืดเลยนะคะ แต่ว่ามันจะไลฟ์สดไม่ได้ แต่ว่ามันจะทำอย่างอื่นได้หมดเลยนะคะ อะไรประมาณนี้ วิธีการก็คือเล่น Facebook บนเว็บนะคะ ในแอปต่างๆของเราที่เรามีอย่างเช่น Chrome Internet หรือว่า Kiwi Browser ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้เร็วที่สุดก็คือ Kiwi Browser ก็ถ้าใครมีแอป Kiwi Browser ก็เล่นบน Kiwi Browser ได้ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีก็เล่นบนแอป Samsung Internet หรือว่าแอป Chrome ก็ได้นะคะ ที่ตัวเองมี แต่ว่าแอปพวกนั้นเนี่ยไม่มั่นใจว่ามันต้องพิมพ์ พิมพ์เว็บหรือเปล่าว่าอย่างเช่น m dot facebook dot com อะไรอย่างนี้ แต่ว่าของ Kiwi Browser มันจะมีอยู่ให้หน้าหลักเลยนะคะ ทุกคนเป็นเวลาเราเข้าเวลาสมมติว่าเราออก <coughs> เราท่องเว็บอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วเรากดปุ่มหน้าแรกออกมาแล้วเนี่ย สังเกตถ้าใครใช้ Kiwi Browser หรือเคยใช้นะคะ ก็จะสังเกตได้เลยว่ามันมีเว็บ Facebook เว็บ YouTube เว็บ Amazon เว็บ Wikipedia แล้วก็ Instagram อยู่หน้าหลักนะคะ นั่นแหละ ก่อนที่จะเป็นพวกข่าวต่างๆ อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นพวก Messenger อะไรอย่างเงี้ย เราต้องพิมพ์เอง แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเลย มันอยู่ให้ที่หน้าหลักเลยนะคะทุกคน โอเค ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามันเข้าอย่างไร
หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ตัวเลือกเพิ่ม
เนี่ย
facebook dot com คอลัมน์ youtube dot com คอลัมน์สาม amazon dot com คอลัมน์สี่ wikipedia แถวสองคอลัมน์หนึ่ง
นี่ก็จะมี
s dot com คอลัมน์สอง ebay dot com คอลัมน์ instagram dot com คอลัมน์ discover อยู่นอกตารางกริด
เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะคะเว็บโอเค แต่ว่าที่เราต้องการคือ Facebook
คอ YouTube คอ facebook dot com
แล้วก็เข้าไปในนี้
แถบความคืบหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มุมมองเว็บ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคค่ะ
Facebook เปลี่ยนไปสีสีขาวคำขอคำขอเป็นเพื่อน สีเปลี่ยนไป Facebook Facebook มุมมองเว็บเปลี่ยนไปสีขาวจุลภาคลิง
อ้าว ของเรามันเข้าให้เลยนะคะทุกคน
สีคำขอคำขอเป็นหนึ่งข้อความสามไม่การแจ้งเตือนเจไม่ได้ค้นหาปุ่ม การแจ้งเตือนเจไม่ได้ตรวจสอบปุ่มสลับ ค้นหาปุ่ม เมนูหลักปุ่มน้ำหวานพรธิกา เอฟ ซี เมนูหลักน้ำหวานพรธิกา เอฟ ซี แสนนาดาโปรไฟล์เมนูค้นการแจ้งเตือนเจข้อความหนึ่งคำขอคำขอเป็นเพื่อนหนึ่งสีขาว
โอเค
ล่าสุด สีขอปิด หน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจากหน้าเริ่มต้น
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้มันเข้า
ปิดหน้าจอ
เข้า เออเว็บไอไอเข้า เราไปเข้าสู่ระบบไปแล้วนะคะ มันก็เลย มันก็เลย ไอ้นี่ มันก็เลยไม่ ไม่หลุด แต่เมื่อกี้ไปกดตรงเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่ล้าง ข้อมูลการท่องเว็บ เราก็กดไปแล้วนี่นะ เมื่อวานก็ลองทำดูแล้วปก เออ จะบอกว่าปกติมันจะต้อง ให้ใส่ Gmail กับ <coughs> หมายเลขโทรศัพท์ใหม่หมดเลย แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้มันถึงไม่ต้องใส่ก็ไม่รู้นะคะ ก็ โอเค เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการให้สำหรับคนที่เข้าสู่ระบบเป็นครั้งแรก แล้วก็ใส่ Gmail กับหมายเลขโทรศัพท์อะไรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ ใส่รหัสผ่าน พอใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บ เราก็ไปตรงคำว่า เออ ไม่ใช่ มันจะมีให้ของใคร ถ้า ถ้าของใครมีให้ใส่แบบว่า รหัสเข้าสู่ระบบที่โทรศัพท์ ทางโทรศัพท์ส่งมาให้เนี่ย ถ้าใครเปิดการยืนยันตัวตนแบบสองชั้น ก็ไปตรงคำว่า ไม่ใช่ จำ จำชื่อเมนูไม่ค่อยได้นะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วย ไปตรงคำว่า มันจะมีคำว่าส่งรหัสกับอีกอันนึง จำชื่อเมนูไม่ได้แล้วมันคืออะไรตรงคำว่า แต่ถ้าเท่าที่จำได้คือคำว่าไม่ใช่ อะไรนะตรงคำว่ารับรหัสไม่ได้ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ให้แตะเข้าไปตรงนั้นนะคะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวว่าแต่เดี๋ยวต้องลอง ล้าง ข้อมูลใหม่แล้วก็ลองเข้าใหม่ดีกว่าไม่รู้มันจะได้ไหม
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้วสิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดหน้าที่สองจากสามคนหน้า
บอก
หน้า คิวี
บอกแบบนี้ก็งงนะคะ
แถบความคืบหน้าคิวีเบราว์เซอร์มุมมองเว็บ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หน้าแรกปุ่ม สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค้นหาหน้าแรกปุ่มเปิดตัวเลือกเพิ่มเติม หน้าต่างบอก คลีดาการตั้งค่า การตั้งค่ากลับปุ่ม รหัสผ่านวิธีการ night mode พับฟุการช่วยทีคลิวบริการของการตั้งค่าเว็บไซต์ล้างข้อมูลการท่องเว็บ ล้างข้อมูลล้างข้อมูล ล้างข้อมูลเว็บไซต์เหล่านี้ด้วยไหมดูเหมือนว่าล้างล้างปุ่ม การตั้งค่าล้างข้อมูลการท่องเว็บล้างประวัติกลับปุ่ม
โอเค กดกลับออกมา
แถบความคืบหน้า Kiwi Browser แปดสิบเปอร์เซ็นต์คลังสยองอัจคลังเซรั่มสองพันยี่ เธอตายไม่รู้ตัวเรื่องเล่าเขย่าขวัญมุมมองปุ่ม
เออ ทำไมเป็นงี้ล่ะ
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มเปิดการเชื่อมต่อหลอดหน้าแรกปุ่ม ค้นหา ตัวเลือกหนึ่งหนึ่ง Facebook
อ่ะ ลองเข้าใหม่
แถบความคืบหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มุมมองเว็บ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Facebook มุมมองเว็บ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Facebook เปลี่ยนไปใช้ไซต์สีขาว สีขาว คำขอเป็นเพื่อนหนึ่งจุดล่าสุด
อ้าว มันเอาเป็นว่ามัน
วันไอหก
มันไม่ยอม
สีของปิดทั้งหมดปุ่ม หน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจากหกหน้าเริ่มต้น
มันไม่ยอมเป็นอันนี้ให้นะคะทุกคน
ล่าสุดปุ่ม หน้าที่สอง ล่าสุด การตรวจค้นหา หน้า
เดี๋ยวต้องลอง ลอง ลองล้างข้อมูลแอป
แถบความคืบหน้า ล่าสุด วันนี้สีของ Kiwi Browser ข้อมูล
อืม
ข้อมูลแอบหาตำแหน่ง หน่วยความที่แบบที่เก็บ ที่เก็บหาลบแคปจัดการพื้นที่ ล้างข้อ ลบข้อมูลแอบไหมระบบจะลบข้อมูลแอบทั้งหมดของ Kiwi Browser อย่างถาวรซึ่งรวมถึงไฟล์ทั้งหมดการตั้งค่าบัญชี ตกลง
กดตกลงไปก่อนเนาะ
วันไอโฮมค้นหา ตัวเลือกเพิ่มเติม เกมเจอร์ตัวเลือก อีแพ Services Kiwi Browser
โอเค เดี๋ยวเข้าไปตั้งค่าใหม่ก่อนนะคะทุกคนแป๊บหนึ่ง ขออภัยด้วยค่ะแป๊บนึง
Kiwi ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม หน้าต่างบอกอัปปะ คลีดาการตั้งค่า การตั้งค่าการ หน้าแรกออโต้ที่รหัสวิธีการ อาร์ พี ริ Night Mode พับฟูเตอร์การช่วยเหลือ การช่วยเหลือพิเศษ สามบังคับให้เปิดใช้การเทคโนโลยีโลกมุมมองอย่างง่ายสำหรับหน้าเว็บ เลือกไว้ กลับปุ่ม ทีมการตั้งค่ากลับปุ่ม Kiwi Browser ตัวเลือกเพิ่มเติม YouTube คอลัมน์ Facebook
อันนี้หวังว่าจะได้นะลองเข้า
แถบความคืบหน้า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Facebook เข้าสู่ระบบหรือสมัครใช้งาน จุลภาคมุมมองเว็บ
อ่าได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว อ่ะ ใส่กันเนาะ
Facebook ช่องแก้ไข รหัส ช่องแก้ไข หมายเลขโทรศัพท์มือถือ
อ่ะ โอเค
กำลังแสดงการพิมพ์ไทย ไทย
ขออนุญาตใส่
ศูนย์หกเจ็ดเก้าหนึ่งแปดศูนย์หกเจ็ดจุลภาค เอช ที ที พี เอส colon slash slash m dot facebook dot com ปุ่ม ปุ่มหยุดบันทึกชั่วคราว
โอเคค่ะ ขอใส่ก่อนนะ โอเคค่ะ
แสดง แสดง โค
อ่ะ เสร็จแล้วเรากด พอใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วกดไป
แถบความคืบหน้า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Facebook จุลภาคมุมมองเว็บ Password Keyboard Hidden Facebook เข้าสู่ระบบด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว บันทึกรหัสผ่านของคุณน้ำหนักน้ำหนักตกลงไม่ใช่ตอนตกลงจุลภาค
กดตกลงนะ
แถบความคืบหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มุมมองเว็บ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Facebook เปลี่ยนไปโปรไฟล์ปุ่มค้นหาค้นหาปุ่มข้อความสามจุลภาคลิงก์
โอเค อ้าว แต่ว่าของเรามันไม่มี
ล็อก
มัน
ล็อกการแจ้งเตือนอยู่รายละเอียดปิดปุ่มแสดงความคิดเห็นหน้าแรกปุ่มล่าสุดปุ่มตัวเลือกเพิ่มกันหน้าแรกล่าสุดเสียงของปิดทั้งหมด
อู้ตก
หน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจากหกหน้าเริ่มต้น
ของเรามันจะไม่มีให้มันจะไม่มีให้ใส่
ปิดหน้าจอ
อืม รหัสไอ้นี่อีกแล้วนะคะ รหัสยืนยันตัวตนแบบสองชั้น เพราะเมื่อวานเคยใส่ไปแล้วเนาะ ก็เป็นว่าถ้าของใครมีก็ไปตรง <coughs> ไปตรงคำว่า ไม่ได้รับรหัสอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็แตะเข้าไป แล้วก็ไปเลือกตรงคำว่าไม่ได้ตรวจสอบ ส่งข้อความหาฉันทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็แตะเข้าไปแล้วก็กดดำเนินการต่อสักพักหนึ่งมันก็จะมีรหัส โอ ที พี ส่งมาทางข้อความนะคะ แล้วก็ให้เราใส่เสร็จแล้วก็กด กดดำเนินการต่อ หรือเอ้ยไปไปตรงคำว่าส่งรหัสแล้วก็กดเข้าไปได้เลย แล้วถ้ามันมีให้กดดำเนินการต่ออะไรก็ ก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ ถ้ามันมีให้เลือกไว้ว่าเออจะบันทึกรหัสผ่านไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็กดเลือกไว้ได้เลย ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าได้นะคะ ทุกคน อย่าง อย่างเมื่อกี้ที่ปัดให้ดูนะคะ เมื่อกี้ว่ามันไม่ค้างเลยนะคะ พวกแถบฟิกข่าว แถบคำขอเป็นเพื่อน แถบการแจ้งเตือน แถบข้อความอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็มีประมาณนี้ค่ะ ทีแรกก็จัดการล้างข้อมูลอะไรให้เรียบเรียบร้อยแล้วแหละ กะว่าจะมาทำคลิปให้ดู แต่มาทำคลิปให้ดูแล้วนี่แหละ แต่ว่าในเมื่อมันผลมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วล่ะเนาะ คือตอนแรกก็คิดว่าจะมันจะให้ใส่อะไรให้หมดเลยเหมือนเดิม แต่ว่าเออ ในเมื่อมันไม่เป็นแบบเดิมก็ อืม ประมาณนี้ค่ะ โอเคก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ